สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่น้องืันนี้กลับมาพบพอกันอยู่ในสวนคือเก่าพี่น้องกับบ่าวต้นพี่น้องสวัสดีครับบ่าวต้นสวัสดีครับมาพบพอกันคือเก่านะเนาะแม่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 มาพบเยอก็คือเก่าแม่อะขอยสงสัยเรื่องหนึ่งที่บ่าวต้นที่บอกขอยสงสัยที่บอกเป็นอย่างคนไทยเพิ่นคือแบบว่าพกบัตรประชาชนไปตลอดคือแบบว่าพกทิ่โตเลยนะครับสิไปใส่กันครับว่าออกจากบ้านนะสิมันก็พกเลยนะอืม บัตรประจำตัวประชาชนกับบัตรประจำตัวประชาชนอ๋อเคซื้อเห็นปะแนวนั่นบ่ะแมนคือว่ามันมันแตกต่างกับทะเบียนบ้านที่เป็นบัตรคือว่าอยู่ในบ้านอือันนี้บัตรประจำตัวประชาชนคือพกไปตละอดถ้าคุณไม่พกโดนปรับนะทางตำรวจตรวจโอ้โดนปรับมนะั<อ>นมีกฎหมายแมนนี่ป่ะแม่ประเทศไทยคนไทยต้องพกบัตรพอดี เออคือคือคือเขาตังค <lodge> uh ์ดาวเลยเนาะอืมอืมมซึ่งเขาตังค์ดาวเขาบอก่มีบัตรมีเบอร์ยังเป็นคนไทยหรือเปล่าเป็นคนไทยครับแม่นเมนแมนเมนเมนบารังค์เห็นแนวนั้นเดี๋ยวบัตรอยู่ที่ไหนบัตรไม่ได้เอามาบัตรอยู่ที่บ้านบัวได้เออคนไทยทุกคนต้องพกบัตรเพราะว่าเจ้าสิไปติดต่อธุรกรรมเจ้าสิไปติดต่อธนาคารเจ้าสิไปอ่าโรงพยาบาลหรือเจ้าสิไปใส่ก็แล้วแต่เจ้าต้องใส่บัตรต้องมีบัตรประชาชนอ๋ออืมครบจบอยู่ในบัตรเดียวโอ้ คือไปรักษาพยาบาลกันเพแค่สอดบัตรประชาชนเข้าไปกล้ผู้จักเลยว่าเจ้าข้อมูลเจ้าเจ้าเป็นใครมาจากไสเจ้าเป็นคนบ้านใดแขวงใดแบบว่าเมืองใดจากสินาะอำเภอยังจังหวัดยังอ๋อนี่แหละเพื่อนจริงแบบว่าถือบัตรประชาชนไปตลอดไเห็น่คือบ้านเฮาสิถือไปยังบ้านเฮาอีะไปยังก็จกใส่เงินเองบ่แม่นบ่มีแบบว่าสามสิบบาทรักษาทั่วโลกเป็นประเทไทยบ่มีอ่ะอ้าว มันแค่ซื้อซื้อข้าวบาบันเฮาน่ะบ่แค่ซื้อบัตรซื้อทางบางคนบ้านเฮามีบ่บัตรปลาช้นกับมีมีบ่อาจสิมีหลายแน่ยแต่ว่าแต่บ่บ่ทุกคนดอกแม่นๆๆแม่ต้องมีทุกคนอ๋อมีใครก็มีทุกคนคือทางปัจจุบันบ่าต้นนี่พ่อบ่าต้นมีบ่บ่มีอ่าเอออ้ายบ่าต้นมีบ่บ่มีใหดิสภาพพี่สะาพปลาต้นมีบ่บ่มี คือเมทาวาต้นนี่กะก่อนซิมีก็ต้องทำพาสปอร์ตมาประเทศไทยถึงจะมีบัตรประชาชนอ๋อขั้นว่าบได้ไปไซบ่ได้ดมีบางคนจนเสียชีวิตยังบ่กเคยได้บัตรประชาชนอยังบอกหูเลยว่าบัตรประชาชนเป็นจังไดยังบอกห้ยังบ่ฮหูซ้ำอ่าเอามันมีเคสแบบนี้อยู่ดิคือบห้องว่าคือว่าอะไรคือว่าต้นว้าอะไร คือมันบริสุทธิคัญสําคัญแบบแบบประเทศไทยนะคือประเทศไทยไปโรงพยาบาลรักษาก็ต้องใส่บัตรประชาชนนะขึ้นรถเมย์ยังใช้บัตรประชาชนเลยปเพราะว่าสิมีแบบว่าบริสียค่ารถเมย์ในบัตรประชาชนสิมีแบบบางเคสนะเพราะฉะนั้นก็จิบพวกบัตรไปตะละอดบอานรังก็สังเกตบางบระตอนคือแบบวา่าอ่าคนไทยอยงสิหรือว่าเท่าแก่บระตอนเท่าเท่าแก่บ้ารังนี่แหละอ,อันดับแรกก็คือแบาวาบาวา่าเวลาไปใส่อย่งสิ บัตรประชาชนเพิ่นคือแบบว่าเพิ่นถือพกในกระเป๋าเลยได้ไในกระเป๋าสตางค์เลยในกระเป๋าสตางค์เลยพกไปเลยบ่หลังโอ้เพิ่นถือไปเห็นอย่างนี้อวสานเพิ่นก็เป็นคนไทยนี่อวสานก็ขอสงสัยหลายอย่างอยูอย่ได้ว่าเออพอบ่อนั่งกะแบบจังไรละ่ะบ่าอยู่บ้านเนาะบ้านเฮามันชวนน้อยยังบ่อยได้พกบ่ออกได<ง>้หยังบ่เห็นถ้าเกิดอุบัติเหตุเนาะถ้าเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์สิ่งที่ตามหาญาติได้หรือประกาศหาญาติได้ก็คือบัตรประชาชนโอ้ลักฐาน หลักฐานว่าเจ้าเป็นคนแม่นอาแบบคนยังคนไทยบโบสีบ้านใดเมืองใดแต่สีเนาะแมนอ๋ออันดับแรกเนาะพี่น้องเนาะนี่เลามันขอดีนลยดีหลายอย่างนะแบบนี้เลยดีดีอยู่แล้วเนาะดีดีมีบัตรประชาชนมันก็ดีอยู่แล้วถือว่าขั้นตอนในการเหตุแป๊บเดียวเลยแป๊บเดียวกาเหตุบัตรประชาชนแป๊บเดียวได้สิบห้านาทีห่อสิบห้านาทีก็ได้ไปยังเขาห้องได้ปะคือคือว่าบ้านเขาเป็นยังขบวนเห็ุมันเสียเงินลาย เสียงินไลยเห็ดบัตรประชาชนอ่ะนะเสียงอนไลยคือระบบมันมันคือกันกับประเทศไทยประเทศไทยคือว่าเห็ดบัรประชาชนโดยตัวเองกันยังไ้เลยเขากกอกข้อมูลเข้าไปกกอกขอมลไปเกาะขโมยถูไปอ้าวบอกบัรประชาชนประเทศไทยคือไปทําที่อาเภอนะโอ้ไปทำที่อำเภอแต่บ้านเขาไปเห็ดอยู่อเภอไดไรบ่ไรัไปทาที่จังหวัดทำที่จังหวัดนันคือว่าเขาเป็นคนสวรรค์เขาก็ต้องไปเห็ดอยู่สวรรค์ แต่เพิ่นไปเห็นในอำเภอในอำเภออำเภอไคอำเภอมันอ่าคือแบบว่าเพิ่นเพิ่นแบบว่าอยู่ในจังหวัดนั่นแต่ว่าอยู่ในอำเภอให้กับที่คือที่อำเภอโอ้ไปทำที่อำเภอบอกอือฮักกงหูได้ไหมโบโบได้เาีคือคือระบบประเทศไทยไปเห็นมัตรประชาชนบริษัทอะไรครับเสียเงินโบกับกองหูนะว่าเสียเสียกี่บาทยี่สิบบาทประมาณนี้ค่ะทำเงียบมายี่สิบบาทโอ้ประมาณนี้นะพอดีเป็นง่ายพ่อ คือว่าน้องไปเสี่ยงเงินแพงแต่ว่าเพื่อชีได้ก็บพ่อเฮงอีกเพื่อชีได้อีกเนาะเราปัดประชาชนเสี่ยงออกไงแตกต่างกันไรเนาะแตกต่างกันไรเพราะความเจริญความชีวิไลมันก right, ับมันก็บองบอกอยู่แล้วแต่ว่าเราบบเรื่องเรื่องแบบนี้ก็คือว่ามันแตกต่างกันอีกมันมันล่าลังมันซ่าบ้ากนคัว่าอย่าง่ายๆกรับบ้านเฮานี่คือบอกประมาณจักปีของประเทศไทยบมต้นแนวหนีนะ 80ปีย้อนลังของประเทศไทยนะนะป้าตัวป้าว่ายังยังเข่าขันความว่าเจริญนี่ก็ยังบ่ได้เนาะตนเนาะโอ้อียห่างยัเนาอะห่างไยเข่าขันที่ป้าว่าห้องว่าอาประเทศลาวเป็นประเทศที่แบบว่าเจริญที่สุดอะไรอย่างเี้ยังบ่ได้เนาะแบบนี้เนาะยังห่างยังห่างยังห่างอยู่เนาะเนาะเออยังห่างประเทศไทยหลายตามลังประเทศไทยเผลายป้าสังเกตเห็นบัตรประชาชนนี่ยังแตกต่างกันแล้ว แตกต่างได้แตกต,ต่างคือบ้านเขาเห็ดประตาสนก็คือเสียสี่ร้อยห้าร้อยบาทคือประเทศไทยเสียแค่ยี่สิบบาทเสียแค่ยี่สิบบาทแม่แต่ว่าอยู่แล้วหนี่งคือบ่าว่าค่าอยู่ค่ากินเนีน่ยเข้าไปกับมันแม่นว่าเออไปแค่อำเภอมันบ่ลาเลยเขายังไ่จักเห็ดอันนน่ะเข้าไปในจังหวัดมันบ่ล่ะือก็ต้องอมีในน ong ในหนาพาไปอีกบาแบบเห็ดด้วยตัวเองแบบคือคือแบบมันเห็ดยากอ่า ขาจ้างในหนาฮี้กได้หมดนี่ขาจ้างแน่น้อยแน่ไมาเห็ดยากนะบาดเฮามาเสียงขาเห็ดบาด์เทาได้บมดนี่เออเบลไทยพี่จะไปได้กับบาตุนอยากให้อยากให้น่าน้าอยากให้แบบว่าอยากให้ไปทำเทียงเพิ่มเยอะคือประเทศไทยนะสะดวกสบายคือประเทศไทยนะโย่ขันเป็นไปได้เนาะมันก็มีแบบนั้นก็สิดีได้คิดว่าอยากให้คนลาวเขาเนี่ยเขาอยู่ในระบบทั้งหมดเนาะเขับระบบทั้งหมดอืมไปหันไปนี่ก็คือใช้บัตรประชาชนใบเดียวกับผู้จักนนะแมนอยู่ในระบบคือประเทศไทยนี่คือระบบอยู่ใน อ่าอย่างะ,ะทะเบียนทะเบียนลาบเลยเนาะทะเบียนลาบคือเอาเอาเขาไปก็คือแบบหูจกักมดควบคุมมดนะอ่าอ่อ่าโอ้แต่ประเทศลาวนี่คือแบบว่าอันบ่ลังเห็นอ่ะคันคือว่าดับแลกน่ะบม่มีบัตรประชาชนขอแค่จะมีเงิน <c oughs> จริงน,นะแบบว่านั่นได้ไอ, <c oughs> อ้คือคือไ่ได้ประเทศไทยคนมีเงินหรือคนจนก็ต้องมีบัตรประชาชนนะประเทศไทยจะ,จะเป็นมามากไนหะคนพิการต้องมีบัตรประชาชน อคือมันมีอะไรอีกเนาะคือมีคือมีคือซิมโทรศัพท์ที่บอกอยู่ในบัตรประเทศไทยอ่าเออคือซีนซิมมาเชียร์นะฮะไปคือมีข้อมมูนเดินมข้อมูลมันบรรจุอยู่แต่ของเ้างโบมี่เดี๋ยวประจนสังเกตแล้วบ่มีเพิ่นเมืองเพิ่นอย่างนี้เนาะมันบอกเพราะถือต่องตะกุฎหมายอยู่แล้วไม่ได้เป็นไตยานอยู่แล้วเนาะต้องปกตลอดคือประจนก็ปกทางพาสปอร์ตปกทางใบอนุญาตทำงานนะอืมอ้าวไม่ได้หนักเขาเนาะมันก็ปลอดภัยเขาอีกกว่านี้ และอ่าคอยเห็นเจ้าเมื่อนั้นเจ้าไปสวาไปอ่าสนามหลวงบ่ที่ว่าจะไปสัมผัสในยังสัมผัสตอนตำรวจผู้เจ้าเนาะเพิ่งไปเจ้าบ่ย่านเพิ่นจับบ่พอต้นตำรวจอีหยังน่ะคือบ่กแต่งตัวบ่ป้าเก่งค่ะฮะตำรวจท้องเที่ยวอันนั้นนะนะรถเพิ่นน่ะยี่ห้อดีเลยกับสูตรเพิ่นน่อยครับโอ้ยรถเพิ่งบีเอ็มฮะรถบีเอ็มรถอยู่รถอ่าแบบว่าจังได๋ล่ะรถที่ว่าเพิ่นประจำตำแหน่งที่ว่าเพิ่นนั้น เห็นงานของเพื่อนนะบ่กจะจะญาตเพื่อนจับบ่กมดเลยเาประ็ยังผิดเออเาประ็ยังผิดคนที่กลตำรวจก็คือคนผิดก็คือคนผิดแต่ว่าห้ามประเ็ติยังผิดเ้าหต้องย่านต้องย่ต้งย่านอ๋อ้าริยังผิดเออแม่แม่แม่เพื่นเลยเพื่อนจมาจมาสสีาดิอ๋อแล้วเป็นยังไงบ่ว่าเวลาพอกับหนาตาแบบว่าอ้าพอกับตำรวจคนไทยอย่างสี่เพื่อนเนีเาน่ไหนวะ นับอ <udi>, ดีพุดีลยพดีอดีเขาท้เปนเกิดน้ำเขาอ่าในน้ำเขาเลยอ oh. ้โหขัุนใจนะอยู่กล้ตำรวจนี่คืออุนใจเอโอ้อยู่กล้ตำรวจไทยบ่ต้นยาน่ญญา,า,ยาน่ยญาบมา่านเ<อ>ข้ามาเหตุผิดเขาเหตุผิดอย่างนเนาะเขาเขามีบัตรถูกต้องแต่กี่ต้นต้นรักมากี้เห็นลพ่อต้นว่าตำรวจมาต้นาตนแน่โม เป็นเฮอัน萝บพ่อยังว่าสุดขึ้นมาหนาเก้งขามแท้ว่ากับสันคุดสุดขึ้นมาลีเนาะเกมไปต้นแบบหลักมันแต่ซาวกว่าปีที่แล้วว้านชุด萝บพ่อไปต้นกระเลนเลยนะอือก็สมื่นว่าย่านช่วยข้องในว่าย่านเพราะว่ามันถือตอตะกุมไม้เลยด้มันอยู่ในอยู่ในระบบความเขินเลยด้อ๋อก็คือแบบว่าเฮาเห็ดถือเบิร์ดอันนีเฮาเห็ดงานเฮาก็มีบัตรรางานเรียบร้อยอันนี้เนาะเตุก่อนก็คือบ่าวต้นเห็ดรถรถกู้ภัยอ่ะบ่าวต้นยังคิดว่าตำรวจนระเลนหลดกู้ภัย ้เป็นไฟเป็นไฟเออมันเสียงมีเสียงอืออ๋อเฮ็ดแท็กซี่ยังตกใจแก้วยาวตัวตำรวจอ่ะย่านย่านย่านไปเหมือนระแวงไปเหมือนเลาคนเฮ็ดคนเฮ็ดพิษเนาะคนมัมีบัตรมีเบอร์อืมคนแบบว่าเฮ็ดพิษแบบว่าลักลอบเข้ามาเนาะสมัยเมื่อก่อนเนอกยังบ่มียังบ่ได้ทันสมัยคือคู่มือนี่ป่ากัดปีหาแบบว่าอีกยี่สิบปีที่แล้วขึ้นหลังพราะแล้วแบบนี้เทียบจะเบาหน่อยเนียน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 คือคือคู่มือนี้มันกับป่าต่อ ทันสมัยไปหลายอย่างนะคูเมือนกัสะดวกสบายทุกคนสะดวกสบายโอ้ยทไปนี้สะดวกสบายนะนออันนี้คือแบบว่าข้อแตกต่างระหว่างบัตรประชาชนไทยกับบัตรประชาชนลาวที่แบบว่าอ่าเป็นอย่างคนไทยคือแบบว่าพกบัตรประชาชนไปตลอดเพื่อแบบว่าเวลาอ่าไปหันไปนี้จะสีแบบว่าเกิดนี่ยังขึ้นมาจะสีเพิ่นกันยังแบบว่านี่บัตรประชาชนแ็นบ่คือแรงงานลาวแบบเฮาเลยสิออกไปข้างนอกสิเขาต้องถือไปได้ขันเจ้าโบถือไปนะสิอ้าวมีบัตรไหมบตรสี่นตรวจไม่ได้บ ไม่ได้ถือมาเอ้าทำไมไม่พกมาปกติเขาต้องให้พกได้บ่ต้นเออเพิ่นให้พกตลอดอ่าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บาลลังในเด้อพี่น้องเด้ออ่าบ่ต้นอ่าก่อนสิปิดคลิปนี้จังไดว่าสิเว้าพอฝาก FC พี่น้องฝากเอฟซสนับสนุนบอลต้นชาแนลบอาลังในใจ Channel เพื่อเป็นกลังใจให้พวกบอลต้นกับบอลลังแม่นต่อไปเนาะครับขอบคุณขอบคุณ FC ทุกคนที่คอยซัพพอร์ตบอลังบอลต้น จริงไหมีมือนีนะขอบบุญขอบคุนสถานที่นะสวนสาธารณะในหมู่บ้านแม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 นขอบมกขอบใจขอบบุญขอบพุนผู้ใหญ่ในหมู่บ้านที่หักแพงครับต่กายินดูแรงงานลาวครับอสวัสดีครับครับสวัสดีครับ